อุปกรณ์มีดังนี้ ชามทัพพี กระทะครับ เตาไฟฟ้าครับ ถาดครับ เครื่องปรุงมีดังนี้ ข้าวปรุงรสครับ น้ำมันพืชครับ เห็ดครับ ผงปรุงรสครับ แป้งทอดกรอบครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งเตรียม เตรียมเห็ดเตรียมเห็ด นำเห็ดไปล้าง เอาไข่ใส่ชาม
อ่า
น่ากลัวอยู่
โอ้เก่งมาก
เออตรงใจ
คนเดียวพอลูก
จริงจริง
ตะแคงมาหาคุณครูนี่ครูไม่เห็น เออ
เว้ยเหมือนเจียวไข่เลยอ่ะ อยากกินไข่เจียวเลย ใส่แป้งทอดกรอบ
อ่า ใส่เลยค่ะ
ทำไมล่ะ
เทเลยลูก
เทให้หมดถุง
อืม
โอ้ยมาก
เทเลย เทได้ค่ะ เทเลย
โอ้โหแป้งอะไรเนี่ย
แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบใส่เห็ดลงไป
อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ใส่หลายอันเลย
ใส่ใส่ขี้ลงไป โอ้ย บอกอะไรบอกครูนะ เอาเอาเห็ดไปทอด
ยะ อ่าลูกคีบเลย ทอดดีครับ ค่อยๆคนลูกค่อยๆคน คนเลย อ่ากินเลยอ่ะจิ้มด้วยจิ้มด้วย อ่าจิ้มเลยค่ะลูกจิ้มเลย
จะกินน้ำไม่เหรอผมรู้ไม่ตรงใจอ่ะ เฮ้ยเอาน้ำจิ้มมาเขาหลบมาบ้าง
อืมอร่อยอร่อยอ่ะแบ่งกันลูกแบ่ง
เอาน้ำจิ้มมา
อ่าถามโซดาโซดาอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เอาไปไกลๆด้วย จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำ
อร่อยไหมพลอย
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยไหมโอม โอ้โหพูดไม่ออกเลยเต็มปาก
อร่อยครับผม
เอออร่อยอร่อย
เหมือนกระป๋อมย่าง
มันกระป๋อมย่างอร่อยอร่อยไหมอินฮิโน่
อร่อยครับ
อร่อยครับเหมือนกิ้งก่าย่าง
ผมหยิบไม่ถึง อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ
ใครก็ได้ขยับมาตรงนี้หน่อย
โอ้โหโอ้โหตอนนี้ปอบลงแล้วค่ะ อร่อยไหมลูกเชลซีอร่อยไหม
อร่อยครับ
เออ อร่อยไหมเทอร์โบ
อร่อยครับ
เออ
อร่อยครับผม
อร่อยครับผม อร่อยไหมนิว
อร่อยครับ
อร่อย อร่อยไหมคะดีมอร่อยค่ะ
สรุปของใครบ้างเนี่ย กินไหมเดี๋ยวเนี่ยกินละ ฮะกินยัง